ครับเพื่อนๆครับนี้ผมเอาไม่ออกนะครับผมต้องใช้ใบเลื่อยนะครับ ทำให้เป็นร่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค้อนมาครับแล้วก็ไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็เคาะให้มันสะดุ้งนะครับก็คือเคาะให้มันหมุน ขยับได้นิดนึงแล้วก็ใช้ นี้เอาออกเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ครับพอเราเคาะพอมันสะดุ้งแล้วนะครับเราก็ขันออกนะครับ ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนบูทใหม่นะครับผมก็ต้องเคาะตรงนี้ออกก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการเอาบูทออกนะครับก็ไม่ยากครับเหมือนเดิม ค่อยๆเคาะซ้อนลงไปนะครับ โอ้โหนี่ถ้าทางจะออกยากนะครับแบบนี้ ครับเพื่อนครับเวลาเราเคาะออกมาเสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นถ้วยแบบนี้นะครับเราอย่าทิ้งนะครับเพราะว่าที่เราหาอะไรไม่ได้นะครับเราเคาะให้มันง้วมลงไปเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาบูทตัวใหม่มาใส่ครับผม แล้วก็ เป็นบูทตัวใหม่นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ เอา ตัวนี้นะครับอย่าลืมใส่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับบูทนี้เหมือนมีรอย ต้องทดสอบดูก่อนนะครับเหมือนมีรอยนะครับ เหมือนเก่า โอเคใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวเดิมเข้าไปนะครับต่อเข้าไปเหมือนเดิม ตัวนี้รู้สึกว่าจะใส่ง่ายมาก พอเราใส่เสร็จตรงนี้นะครับลองเอาไขควงนะครับ หักดูงี้ครับถ้ามันไม่อ่อนมาตามมือมากนะครับอย่างนี้ครับอย่าให้หลวมนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับผมตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับมันก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่า มันจะทำให้บูทของเราสึกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ข้อออกแบบนี้นะครับ อย่าแรงนะครับเพราะว่าบางทีไม่มีอะไรนะครับ โอ้นี่ไม่ออกนะครับแน่นตึบเลย ครับผมพอเราขีดโซแลกเข้าไปนะครับ พอมันลื่นแล้วมันก็ทำให้ออกง่ายยิ่งขึ้นแล้วเราก็มาเคาะ นะครับบางทีมันงออย่างนี้ครับเราต้อง เคาะให้มันออกนะครับไม่ฉะนั้น มันจะใช้งานไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ครีมช่วยนะครับ ให้มันมาตำแหน่งเดิมให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เคาะลงไปนะครับ ประมาณนี้ครับเคาะ ก็บูทตัวใหม่ไปใส่เลยครับ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ นี่ตอกไปนะครับ อย่าตอกแรงครับเพื่อนๆครับ เบาที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับงอดูโอเคครับแน่นแล้วครับ ทีนี้ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ครับใส่บูทใส่แกนใหม่นะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้เราจะเปลี่ยนขดลวดนะครับเพราะว่า ขดลวดมันเสียนะครับ <coughs> เราจะต่อสายตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าจะรื้อตรงนี้ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ จะต่อตรงนี้เลยก็ได้หรือรื้อตรงนี้ต่อก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ขดลวดนะครับ ตัวไหนเอ่ย พอดีผมซื้อไปฝากเพื่อนๆนะครับ3ตัว ก็ รูจะไม่เท่ากันนะครับรูจะไม่เท่ากัน ผมต้องเอามาวัดกันดูก่อนนะครับ พอดีผมไม่ได้แยกมานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะใช่นะครับ จะลองใส่ดูทุกตัวก่อนนะครับ เบอร์เท่ากันนะครับนี่ เบอร์มันลบนะครับก็เขียนไว้อยู่ ครับเพื่อนครับ อย่างลูกนี้หลวมนะครับลูกนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ของ เพื่อนๆที่ให้ผมซื้อให้นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งขดลวดมานะครับ นี่ก็ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมวันนี้ไปสั่งทั้งหมด4ขด5ขดด้วยกันนะครับ มันก็เลยลืมเขียนเบอร์ไว้นะครับ โอเคนะครับ เบอร์นี้เป็นของเพื่อนๆอีกแล้วครับ เพราะว่ามันหลวมนะครับ โอเคครับได้แล้วครับผม นี้เราก็จะมาเปลี่ยนขดลวดกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสั่งอันนี้มานะครับ สั่งแกนมา2ตัวนะครับ แล้วก็ จะมีบูท4ตัวนะครับ บูทอีก4ตัวเนาะ แล้วก็มี C 1.5 อีก2ตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมแถมให้เพื่อนไปนะครับ นี่ผมซื้อมาเส้นละ5บาท ผมให้เพื่อนไปแล้วกัน แล้วก็จะมีขดลวดอีก2ขดนะครับ เดี๋ยวผมจะ พรุ่งนี้เดี๋ยวส่งไปให้นะครับเพื่อนครับ <coughs> นี่ผมก็จะเก็บไว้ก่อน วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อนะครับ ไม่ยากเลย2เส้นนี้เป็นคาปาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเส้นที่ได้มานะครับ มันจะมี4เส้นด้วยกันก็มีเบอร์2เบอร์3นะครับ ดูได้ไงครับ เบอร์2เบอร์3เขาติ๊กมาให้แล้วครับ1 2 3นี่ก็เบอร์1นะครับ ติ๊กมา1ขีดนะครับ นี่2ขีดก็เบอร์2ส่วนสายที่ขมวดไว้คือสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดตรงนี้ให้เพื่อนดูนะครับ จะได้ต่อเป็นนะครับ ครับเพื่อนครับเวลาเราถอดออกมานะครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะครับ ตัวนี้สายขดลวดที่เราตัดออกไปนะครับ นี่ครับ มันจะ สอดมาอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคาปาอย่างนี้1ตัว แล้วก็ นี่ครับ เราตัดออกเลยครับ ตรงนี้เราตัดออกทั้งหมดเลย ผมจะตัดแค่นี้นะครับ ครับเพื่อนครับทำไมถึงขดลวดที่ ใส่ไปมันไม่ทนนะครับ นี่รอยเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับรอยใส่ขดลวดไปใหม่ แต่มันไหม้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่ได้เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนด้วยนะครับ เราเปลี่ยนแต่ขดลวดไม่ได้นะครับ มันจะทำให้ สายไหม้เร็วนะครับ เราใส่ไปที่เดิมนะครับ อันนี้เขารอยขดเก่านะครับ มีเบอร์บอกครับ มีเบอร์3มีเบอร์2มีเบอร์1นี่สายไฟบ้านนะครับ สีขาวสายไฟบ้านนะครับ แล้วก็สีแดงนี่ก็สายไฟบ้านกับคาปานะครับ2เส้นติดกันเนาะโอเคเรามาต่อเลยครับ อีกอย่างที่ผมอยากจะบอกครับ หยอดน้ำมันจักรทุกครั้งที่เราประกอบเครื่องเข้าไปนะครับ หยอดอย่างละหน่อยก็พอครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี้เราจะเปลี่ยนขดลวดใหม่แล้วก็ต้องหยอดใหม่นะครับ โอเคนะครับ ปิดฝาไว้นะครับกันหก แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ เราเกิดปัญหานิดนึงนะครับ พอเราใส่ไปนะครับ ตรงนี้หลวมนะครับตรงนี้มันเข้าไม่สนิทเพราะว่า ระยะมันกว้างกว่านะครับ เราถอดออกมาใหม่ก่อน ระยะนี้กว้างกว่า ตัวเดิมนะครับ นี่คือตัวเดิมมันนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะกว้างกว่าเยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ ต้องถอดตัวนี้ออกครับถอดตัวนี้ออก ครับผมก็ถอดตัวนี้ออกครับก็ใส่ประกอบเข้าไปเลยครับครับเพื่อนครับเวลาเราขันน็อตนะครับเราหมุนตรงนี้ให้ได้รอบละ 2-3 รอบอย่างนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่หมุนตามนะครับแสดงว่ามันขัดกันอยู่นะครับเราก็เคาะ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่นทุกตัวเลยนะครับอย่าให้คลายออกได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับปัญหาของเพื่อนคงจะสงสัยอีกแล้วครับ นี้สายคาปานะครับมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ อันนี้สายไฟที่เขาให้มา ทีนี้ไอ้ตัวเดิมนะครับสายตัวเดิมคาปาดันมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คาปานะครับ เราจะต่อกันยังไงล่ะทีนี้ ทีนี้พอมันอยู่แบบนี้แล้วเราไม่ต้องไปสนใจนะครับคาปานี้เราเอาไปไว้ข้างบนได้นะครับไว้ยังไง สายคาปานะครับมันจะต่อกับสายไฟบ้านนี่สายไฟบ้านนะครับวิ่งเข้าคาปาแล้วก็ นี่สีแดงนี้ดูสังเกตสีแดงนะครับ สีแดงนี้จะวิ่งเข้าขดลวดนะครับสีแดงวิ่งเข้าขดลวด แล้วก็สายเบอร์1เบอร์2เบอร์3จะอยู่นี้นะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3อยู่นี้ เวลาเราต่อสายนะครับ เราคาปาออกจากตรงนี้ก่อน เอาคาปาออกจากตรงนี้ก่อน โอเคเอาคาปาออกมาเลยนะครับไม่ต้องสนใจคาปาแล้วครับไม่ต้องสนใจว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วครับ เรามาดูตรงนี้ครับผม อันนี้3สายเบอร์1 2 3เราไว้ต่างหากเลยครับ อันนี้สายไฟบ้านนะครับมันจะเข้าเบอร์1เบอร์2เบอร์3แต่อีกเส้นหนึ่งไปไหนครับ เส้นหนึ่งจะขึ้นไปที่คาปาครับตัวนี้ เราดึงคาปาออกนะครับนี่ดึงคาปาออกก่อน ปึ๊บ ดึงคาปาออกนะครับอย่าเพิ่งสงสัยนะครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ ผมตัดคาปาออกจะเอาคาปาไว้ข้างบนนะครับปึ๊บ อันนี้คาปาออกไปแล้วจะเหลือสายไฟบ้าน1เส้น กับสายคาปา1เส้นนะครับ โอเค แล้วก็ไปหย่อนสายลงมา ครับเพื่อนครับคาปานี้เราต่อข้างบนก่อนเลยนะครับ เราจะได้ไม่งงนะครับ เราก็ต่อสายคาปาไปก่อนเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะไปต่อสายข้างล่างกันนะครับว่าข้างล่างเราจะต่อกันแบบไหนนะครับ โอเคสมมติว่าผมเอาคาปาผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อสายคาปาข้างล่างกันสายไฟข้างล่างกันครับ นี่ครับสายไฟที่ผมดึงออกมานะครับเป็นแบบนี้นะครับเราก็ต่อเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต่อเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ผมต่อเบอร์1เบอร์2เบอร์3เสร็จ ทีนี้ มันจะเหลืออะไร เหลือสายไฟบ้านครับ1เส้น แล้วก็จับขึ้นมาเลยครับ สายไฟบ้าน2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นหนึ่งเข้าเบอร์1เบอร์2เบอร์3อีกเส้นหนึ่งไม่ต้องสนใจว่าสีอะไรนะครับ นั้นมันต้องเข้าสายไฟบ้านคือเส้นสีแดงนั่นเอง ต่อเข้าไปเลย แค่นี้เราก็เปลี่ยนคาปาไปไว้ ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคาปาก็ไปเข้าสองสายอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ครับนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อสายแล้วก็ต่อคาปาข้างบนนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ เสียบปลั๊กครับผมแล้วก็มา ดึงสวิตช์กันนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ดึงนะครับ เบอร์1นะครับ โอเคเบอร์1ก็หมุนปกตินะครับ เบอร์2ครับ เบอร์2ก็แรงขึ้นนะครับ เบอร์3แรงขึ้นนะครับ เบอร์3แรงมาก แรงจนสั่นเลยครับ เบอร์2ครับ แล้วก็ลองกดสายดูครับ กดสายดูหนึ่ง โอเคตูดสายครับ ครับโอเคนะครับ สายแล้วนะครับ ดึงขึ้นครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลมที่เราเปลี่ยนคาปาใหม่นะครับ ก็คือ นี่ครับ เย็นไม่เอ่ยแล้วลองดูครับ เสียงอะไรไม่รู้ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม เครื่องนี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ เครื่องใหม่ถ้ามีอะไร ให้เพื่อนได้ชมก็จะเอามาให้เพื่อนได้ชมอีกนะครับ วิธีการต่อขดลวดใหม่นะครับ ง่ายมาก ทำตามที่ผมบอกนะครับ ก็ถอดปลั๊กทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ